สวัสดีครับ วันนี้โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ หรือ เจ ดับเบิลยู พี สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ วันนี้ก็มาส่งของนะครับ เป็นริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับ ขนาดรถ หกสิบ แรงขึ้นไปนะครับ จะเป็นขนาด สี่ขานะครับ สองคานพร้อมใบตัด สองใบนะครับ ถังปุ๋ยคู่นะครับ เป็นถังคู่นะครับ วันนี้ก็ส่งมอบให้กับ ร้านคมสัน อุปกรณ์การเกษตรนะครับ หรือคูณทวีนะครับ วันนี้ก็มาจัดส่งนะครับ สองชุดนะครับ เป็นชุดที่ เก้า และที่ สิบ นะครับ ของการส่งให้กับ ร้านคมสันอุปกรณ์การเกษตรนะครับ นี่คือชุดที่ เก้า และชุดที่ สิบ แล้วนะครับ และก็ยังเหลืออีกนะครับ เยอะมากเลยครับ ก็ทางร้านก็ทยอยส่งให้ ลูกค้านะครับ ที่ สั่งนะครับจากทางร้านนะครับ ยี่สิบ กว่าชุดนะครับ ตอนนี้ก็ สิบ ชุดแล้วนะครับ เหลืออีก สิบสอง ชุดนะครับ ก็ ทางร้านก็ รอนะครับ รอส่งมอบให้กับ ลูกค้าเรื่อยๆครับ ผลิตเรื่อยๆนะครับ เป็นริปเปอร์นะครับ ฝังปุ๋ยนะครับ ขนาด หกสิบห้า แรงนะครับ สองคานพร้อมใบตัด สอง ใบ สี่ขานะครับ ถังคู่นะครับ ทางร้านจะไม่ตีตานะครับ ไม่ได้ตีตาของทางร้านนะครับ วันนี้ก็ฝน ตกปล่อยๆนะครับ มาส่งของนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ หรือ เจ ดับเบิลยู พี นะครับ สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องทางเพจ Facebook นะครับ ชื่อโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ และก็ เจ ดับเบิลยู พี สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งสองเพจนะครับ เพจ เจ ดับเบิลยู พี สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจัดสร้างนะครับโรงผลิตของเรานะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านจะอัปเดตให้ชมกันนะครับ วันนี้ทางร้านก็ ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจแล้วก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ วันนี้ทางร้านก็ ขอรีวิวชุดริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับ ขนาด สองคัน สองคาน สี่ขา สองใบนะครับ ใบคู่นะครับ ถังคู่นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ก็จะส่งมอบให้กับลูกค้าเลยนะครับ ก็คือไม่ได้โชว์หน้าร้านนะครับสองตัวนี้ก็พร้อมส่งให้กับลูกค้าอีกทีเลยนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับร้านคมสันอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ทางร้านก็ ขอให้ลูกค้า ของส.เจริญชัยนะครับ ใช้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณครับ